สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Kamen Rider City Wars นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปิดแพ็คกาชาฉลองครบรอบ 2.5 ปีของ Kamen Rider City Wars นะครับ ก็ ที่จริงไอ้แพ็คเนี้ยมันอัปเดตมาตั้งแต่มันมาตั้งแต่อัปเดตแล้วนะครับแต่ผมเก็บเพชรก่อนนั่นเองง่ายๆเลยคือเก็บเพชรให้ได้เยอะที่สุดแล้วค่อยเปิดทีเดียวทำคลิปทีเดียวเนาะ ก็ตอนนี้เก็บได้ 2,500 เพชรแล้วนะครับก็ผมขอเรียกเพชรแล้วกันเนาะ ผมขอเรียกเพชรดีง่ายดีแล้วก็ถามว่าเก็บเพชรนะครับเก็บจากอะไรเก็บจากอีเวนท์ที่มันมาใหม่3อีเวนต์นี่อีเวนท์ที่มันมาใหม่เนาะแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรผมเรียกว่าอีเวนต์แล้วกันนะ แล้วก็เก็บจากเนื้อเรื่องที่มันเพิ่มมาเนาะ เพิ่มมา31ถึง35ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเพิ่มมา5อัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกาชากันดีกว่าว่า กาชาฉลองครบรอบเนี่ยมันมีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับผมนี่คือกาชาของ Kamen Rider City Wars ฉลองครบรอบ 2.5 ปีครับผม3กาชานี้นะครับเป็นกาชาที่ฉลองเนาะแต่ไอ้กาชา Zero One เนี่ยมันก็มาพร้อมกันนั่นแหละแต่มันต้องใช้เพชรที่เราเติมอะเพชรที่เติมด้วยเงินนะครับถึงที่จะสามารถเปิดแพ็คนี้ได้แล้วก็เปิดแพ็คนี้นะครับส่วนเพชรที่เราเก็บตามเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้นี่มันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถเลือกการ์ด5ใบ นี่ สมมติว่าเราเลือกการ์ด5ใบใช่ไหมครับเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะได้1ใบแน่นอนในที่เราเลือกนะครับนั่นแหละแต่มันต้องใช้เพชรที่เติมด้วยเงินเท่านั้นอ่ะแต่ผมเติมไม่เป็นอ่ะ ถ้าเติมเป็นก็น่าจะเติมเนี่ยครับนั่นแหละแต่มีแต่การ์ดดีๆเลยว่ะอยากได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราไปเปิดกาชาที่เราเปิดได้ดีกว่านะครับก็คือกาชาของ part ที่1กับ part ที่2ผมจะเปิดอย่างละ 1,250 ผมว่าผมต้องได้ของดีสักอย่างเลยจริงๆผมจะไม่ยอมเกลือเด็ดขาด <laughs> ก็มาเดี๋ยวเราเปิด part แรกกันก่อน part 1เนาะ นี่คือกล่อง ถามว่าอยากได้โอ้มีแต่ตัวอยากได้เลยจริงๆอะไรก็ได้อะแต่เปอร์เซ็นต์การออกมันค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่ามันเป็นการเอากลับมาให้เราสุ่มเนาะตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะเปอร์เซ็นต์การออกจะเยอะหน่อยนะครับ ดูดิ ดูเปอร์เซ็นต์การออกถึงแม้มันจะเป็นแค่ 0.193 มันก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ครับเชื่อคำผมนะมันก็คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกนั่นแหละเราต้องได้ดิไปลุยเลยแล้วกันแพ็คแรกเราต้องใช้สูตรไหมใช้สูตรดิใช้สูตรดิจุ๊บ ขอ5ดาวก็พอจริงขอเอ้ย5ดาว5ดาวนั่นแหละ ผมจะเงียบๆนะทุกคนตอนเปิดกาชาผมจะเงียบไปเลยผมจะลุ้นเลย เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว อู้เอาแล้วเรียบร้อยมา กาชาเปิด10ครั้งแรก10ใบดิครั้งแรก10ใบต้องพูดอย่างนี้ จึง5ดาวผมมาเถอะ จริงๆ โอ้โหโฮโลบิ ได้อยู่หรอก โอเค กล่อง <laughs> ครั้งแรกเกลือไป ครั้งแรกเกลือไป ครั้งที่สองลุย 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 ต้องออกเพื่อน มันต้องออก เราจะไม่ยอมเกลือ เราจะไม่ยอมเกลือเหมือนแพ็ค เฮ้ย โกดว่ะ โกสโต อุ้ย ชิปแล้ว ชิปแล้วทุกคน เหมือนดวงจะสวยแฮะ นี่สองครั้งแรกนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ มันจะได้หรือเปล่านี่ดิ ต้องดูก่อน มันไม่รับประกัน5ดาวให้เราด้วยสิ เรียบ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย เอ๊ะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เล่นแล้วนะ มันจะเกลือเหมือนแพ็คที่เราทำคลิปแรกป่ะเนี่ย ไอ้คลิป ไอ้นั่นอะ ของเซโรวันอะชิปแล้ว ชิปแล้ว ชิปแล้ว บับเขาเอ้ย มันมาแล้วแหละ แพ็คนี้แหละ มันมาแล้วแหละ ผมเชื่อมั่น ผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> สองใบไป ขอ ไม่โลภ โอ้โห ไม่โลภเลย สองใบ สองใบ เอ้ย เชดเดี๋ยว เป็นตัวที่ผมอยากได้มากเลยตัวเนี้ย ไอ้แรมเพจวอลแคนเนี่ย มันชื่อร่างแรมเพจปะวะ เออ นั่นแหละ ถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมได้ป่ะ สุดยอดป่ะ สุดยอดป่ะ เปอร์เซ็นต์ถึงแม้มันจะน้อยนิดแต่มันต้องออกว่ะ มาแล้วป่ะใบแรก ใบแรกมาแล้วป่ะ มาแล้วป่ะ ใบที่สอง <laughs> ใบที่เดี๋ยวใบที่สองยังไม่มาเลยพูดแล้วเหรอ โอเค ใบที่สองมันต้องมาว่ะทุกคน ผมพูดอย่างนั้น ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น มันต้องมา ชึบ อย่างน้อยเป้าหมายเราก็ได้แล้วนะครับผม ได้ของวอลแคนแล้วนะครับ ชึบ อุ๊ย แล้วสัญลักษณ์นี้มัน ไม่นะ โอ้ ไม่นะ ไม่เอานะเพื่อน ชึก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  คือมันมีโอกาสได้5ดาวนะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยากรับประกันจริงๆ มันต้องเป็นสีลุ้งอะ เยียบ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย ฮัลโหล ไปอีกครั้งเดียวนะ กาชานี้อีกครั้งเดียวนะ กาชานี้อีกครั้งเดียว หุย โอมาจิโอ โอมาฟอร์มก็อยากได้นะ เฮ้ย มันไม่ใช่โอมาฟอร์มดิ มันเป็นโอมาจิโอเลยไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ใช่ฟอร์ม โอเค ไปลุย จึกเขาให้ บอกเลย ยังไงเราต้องยิ้มแล้วแหละ แพ็คเนี้ย เราต้องยิ้ม ยิ้มสู้ ยิ้มสู้ไหม เฮ้ย จิโอ เอาแล้ว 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 โอมาเป้าอะโหล โอมาไม่นะ โอมาไม่นะ เอ๊ะ ลุ้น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  อ้าว เอเทอร์นอล ใช่ไหม ใช่แหละ เฮ้ย ร่างนี้ก็เท่นะ เออ ร่างที่มันแบบเอาแกอาเมมโมรี่ทุก 26 อันใช่ไหม เอ้ย สุดยอด มาวะ หามาวะ โอ้ย ได้ อันเรียกคูกะนี่ได้เลย โอเคถึงแม้จะไม่ใช่โอมะแต่เราก็ได้ แกรนจีโอโอเคได้โอเคแพ็คนี้พอแพ็คนี้หยุด เราปฏิฐานไปแล้วว่าเราจะเปิดแค่ 1,250 เมตร แพ็คนี้ก็ไม่แพ้กันครับแพ็คที่เราจะเปิดแพ็คต่อไปเนี่ยมีแต่ร่างที่ผมอยากได้เลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นไอ้นี่เรามีแล้วเยอะแล้ว3ใบพอแล้วเนี่ยไอ้จีนร่าง ร่างใหม่มันเนี่ย Burning ไหม Burning จำไม่ได้เหมือนกันอะแล้วก็นี่อันนี้เราก็อยากได้เฮ้ยคือแบบเราอยากได้เยอะมากอะในแพ็คเนี้ยโอเค ไปนะลุยลุยไม่ต้องพูดอะไรเยอะลุย ลุยรีบไงรีบไง โอ้แต่เมื่อกี้ได้แบบโหได้มาเยอะอยู่นะเมื่อกี้ยิ้มแล้ว <laughs> ยิ้มแล้วตอนนี้ยิ้มแล้วตอนนี้ยิ้มแล้ว คือชั่วโอส โอสโอสมีอะไรนะ อู้ไม่ได้ มาเพื่อน 2,500 ผมบอกเลยว่าเราต้องไม่เกลือ 2,500 เพชรเนี่ยเราต้องไม่เกลือ เอ๊ะไม่มี5ดาวมาให้เลยวะ ไม่มีจริงด้วยโอเค แพ็คแรกก็อย่างนี้แหละแพ็คแรก รู้ว่าแพ็คแรกมันเกลือไปแพ็คต่อไปลุย ถ้า Metal Cluster Hopper มาอีกนี่คือแบบเยอะเลยนะเยอะมากเลยนะ โฟเซ่ โฟเซ่ เอื้อเอาไหมไม่มี โฟเซ่เหรอ อ้าว what เอ๊ะวอลแคนมันมาดีจังว่า ดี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 วอลแคนมาดีวอลแคนมาดี โอ้อุ้ย เอาแล้วไอ้ร่างนี้เป็นของ Kamen Rider อะไรวะไอ้นั่นอะไอ้ในบิวอะไอ้โอ้โหชิบหายแล้วลืมชื่อนั่นแหละทุกคนรู้นะแต่ผมก็คุ้นร่างนี้อยู่หรอก เอ้ย คุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้มอยู่โอเคยิ้มยิ้มยิ้มตอนนี้ยิ้มเลย มาแพ็คต่อไปฮะทุกคน ผมยิ้มมากเลยตอนเนี้ย ผมหลุดไปอีกโลกหนึ่งแล้ว แจ๊บอุ้ยโอ๊ตอีกแล้วว่ะ โอ๊ตเหรอ อูเหมือนเดิมเป๊ะ มันต้องมี5ดาวผมมั่นใจงั้นผมเชื่อมั่นมันต้องมี5ดาวไหมเรา ผมเชื่อมั่น5ดาว5ดาว5ดาว โอ้ไม่มีโอ้จบแล้วไม่มีโอเคผ่านไปผ่านไป เรายังเหลืออีก2ครั้งสุดท้ายครับทุกคน เหลือ500แล้ว2ครั้งสุดท้ายนะ มา จีโอมาไอ้ร่างโอมาฟอร์มอะมา จีโอชึ่ง Kamen Rider X โอ้จบแล้ว จบแล้ว ได้ไหมอะต้องได้5ดาวสักใบนะ ต้องมี5ดาวให้นะ5ดาวฮัลโหล โอ้ไม่ได้ ตอนเนี้ยเริ่มเศร้าอีกแล้ว <laughs> ตอนเนี้ยเริ่มเศร้าอีกแล้วรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย let's go ชึ่ง จึง อุ้ยเบรด เบรดเบรดเบรดมีอะไรไหมอะ คิงฟอร์มเหรอโอ้ไม่ได้ด้วยไม่ได้รับไปเลยรับประกัน5ดาว ขอ5ดาวสักใบเพื่อน หมดตัวแล้วเนี่ย หมดหวัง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 จริงหมดหวังแล้ว โอเคหมด โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้ก่อนนะครับการ์ดใหม่ที่เราได้นะครับ มีอะไรมั่ง แล้วก็คุ้มไหมส่วนตัวผมว่าโอเคเลยแหละผมไม่ได้ คิดอะไรมากมายหรอกถ้าได้5ดาวมาก็พอใจแล้ว แล้วเราได้อะไรมา GO นี่ GO ใบนี้ ก็ดี <laughs> ก็ดีอยากได้อยู่อยากได้อยู่ใบนี้อยากได้อยู่ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ผมยังจำชื่อไอ้ไรเดอร์ตัวนี้ไม่ได้เลยว่ะ เนี่ยแต่มาแรกๆมันโหดนะไอ้ตัวเนี้ยมาแรกๆมันโหดนะ โอเค แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ไหนอะแป๊บนึงหาแป๊บ มันต้องอยู่แถว ข้างล่างเหรอ นี่แรมเพจวอลแคน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมอยากได้แต่ก็ได้ด้วยตอนที่กาชานมาเนี่ยผมไม่ได้เปิดผมเก็บเพชรมาเปิดเลยนะผมเก็บเพชรไว้เยอะๆแล้วค่อยเปิดอ่ะเฮ้ยแต่ได้อยู่ ก็ชอบอ่ะก็ดี ก็ดีแล้วก็ได้ของวอลแคนอีกอันนึง นี่โอ้คือได้ของวอลแคนเยอะมากเลย2อันเยอะตรงไหนเยอะแหละเยอะกว่าเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับที่เราได้ ก็ถือว่าดีนะผมว่าผมไม่เกลือนะผมส่วนตัวผมไม่เกลือนะทุกคนไม่รู้ทุกคนพูดยังไงแต่ผมไม่เกลือนะ ถือว่าเราได้อยู่โอเค ก็คลิปนี้เดี๋ยว ผมไปทำการอัพอะไรให้เต็มก่อนแล้วกันผมจะไปลองผมจะไปลองได้ของใหม่มาเราต้องลองสิ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครที่ชอบก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้ว สงสัยต้องเก็บเพชรอีกยาวบอกเลย เก็บเพชรอีกยาวเพื่อที่จะมาเปิดในกาชาต่อไป ไปแล้วทุกคนเฮ้ยมันต้องอำลาด้วยภาพนี้ดิเอาเดี๋ยวอำลา โอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับ
Find a new kind of thing to get sent up. Find a new life, everybody wonder what you do. Starting got your way, take your real life project. Representing you can ever seen before.